กรุงเทพมหานครชวนเที่ยวงาน Showcase คิดสร้างสรรค์ กรุงเทพโครงการพัฒนาสินค้าและบริการ Made in Bangkok อวดโฉม หนึ่งร้อย สินค้าและบริการสุดสร้างสรรค์สะท้อนอัตลักษณ์กรุงเทพมหานคร สำนักงานการส่งเสริมอาชีพ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร จัดงาน Showcase คิดสร้างสรรค์กรุงเทพ โครงการพัฒนาสินค้าและบริการ Made in Bangkok โชว์ หนึ่งร้อย สินค้าและบริการ สะท้อนอัตลักษณ์จาก ห้าสิบ เขต มุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนรากฐาน สอดรับนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ขึ้นแท่นของดีกรุงเทพ อวดสายตาชาวโลกเชิญชวนผู้ที่สนใจ เข้าร่วมชมงาน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ณ พาราไดซ์พาร์ค โดยมีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายศานนท์ หวังสร้างบุญ เป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ประกอบการ และชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ
ก็กรุงเทพมหานครโดยสำนักพัฒนาสังคมนะครับเราก็มีนโยบายเรื่อง เอ็ม ไอ บี ก็คือการต่อยอดผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะครับที่ผ่านมากรุงเทพก็จะมีการทำ Bangkok Brand คือการดึงเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยออกมาแล้วก็ให้รางวัล Bangkok Brand นะครับว่านโยบายนี้เป็นการต่อยอดจุดที่ยังขาดขาดไปอย่างเช่นเรื่องของการออกแบบ เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มี ต้นทุนที่ถูกลงนะครับมีการเอาพวกวัสดุธรรมชาติมาใช้มากขึ้นนะครับการลดขยะการรีไซเคิลต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้เราให้รางวัลไปหนึ่งร้อยผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการนะครับก็จะมีหลากหลายเลยถ้า จะพูดกันต่อยอดก็คือว่ามันน่าจะมีสักสาม category ใหญ่ๆนะครับ category ที่หนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยระดับย่านนะครับกรุงเทพเราไม่ได้มีแค่ ซี บี ดี หรือเมืองใหญ่ๆอย่างเดียวแต่ว่าเรามีย่านที่แตกต่างอัตลักษณ์ต่างๆนะครับก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยที่เป็นสินค้าระดับย่าน อันที่สองก็คือเป็นสินค้าระดับเมืองนะครับถ้าพูดถึงกรุงเทพเนี่ยก็จะนึกถึงอย่างเช่นเสาชิงช้าอย่างเช่นตุ๊กตุ๊ก อย่างเช่นภาพหัวโขนยักษ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนความเป็นเมืองกรุงเทพของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการเอานวัตกรรมหรือว่าเอาเรื่องของการความยั่งยืนการรักโลกเนี่ยเข้ามานะครับจะมีหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนย่านหรืออะไรมากแต่ว่าเป็นเรื่องของการนำ ขยะหรือเรื่องของการเอาการรีไซเคิลมาใช้ประโยชน์นะครับก็คิดว่าสาม category นี้แหละที่เป็นหัวใจของการ ทำเมืองนะครับ คิดว่าการต่อยอดในอนาคตเนี่ยก็คือการเอา ซี ไอ ของกรุงเทพมหานครมาใช้นะครับอย่างหลายๆอันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการใช้ฟอนต์เสาชิงช้าการเอาสีโทนต่างๆที่เราได้เลือกมาเป็น ซี ไอ ของเมืองเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมี เอ่อ Merchandise ที่เป็นการรวบรวมสินค้า เอ็ม ไอ บี ของกรุงเทพ อาจจะไปรวมอยู่ที่สนามบิน อาจจะรวมไปอยู่ที่พื้นที่ห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ที่นักท่องเที่ยวอยู่อาศัยเนี่ย ให้สามารถที่ไป showcase แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนต่อไปนะครับ ก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ใครมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วอยากต่อยอดนะครับ ติดต่อไปที่สำนักพัฒน์ได้นะครับ เราก็จะมีการอัปเดตทุกๆปีว่า เอ็ม ไอ บี ปีนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วปีหน้าเราจะทำอะไรต่อไป จริงเราก็มีหลากหลากหลายเกณฑ์ที่ที่คัดเลือกนะครับคิดว่าทุกสินค้าเนี่ยจะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างทั้งนั้น แต่เกณฑ์หลักๆที่ผมคิดว่าควรจะต้องเป็นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามีเรื่องของ อัตลักษณ์ในเชิงของย่าน แล้วก็อัตลักษณ์ในเชิงของเมืองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่เป็นชุมชนมากๆเนี่ยจะต้องการดีไซเนอร์หรืออะไรเข้าไปช่วย ในการขัดเกลามากขึ้นนะครับ
งานจะจัด สาม วันนะคะ ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ค่ะท่านตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
เชิญชวนทุกคนนะครับมาให้กำลังใจพี่น้องชุมชนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่กำลัง อัปเดตแล้วก็มาเป็น เอ็ม ไอ บี ของเรานะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อติชมก็สามารถมาแจ้งผู้ประกอบการทุกคนได้เลยนะครับ ก็ผมคิดว่าเมืองความสำคัญของเมืองคือการส่งเสริมเศรษฐกิจ แล้วก็นี่เป็นก้าวแรกครับที่เราเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาต่อยอดเป็น Made in Bangkok นะครับ ฝากสนับสนุนผู้ประกอบการทั้ง หนึ่งร้อย คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ